Ducati Diavel วี โฟร์ สองพันยี่สิบสาม เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกของโลกที่เมือง Bologna ประเทศอิตาลี เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักปีศาจยักษ์ใหญ่ วี โฟร์ คันนี้กับ Diavel วี โฟร์ สองพันยี่สิบสาม ได้เปิดตัวครั้งแรกของโลกที่เมือง Bologna ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ วี โฟร์ Granturismo และยกระดับความหรูหราขึ้นไปอีก World Premiere ของทาง Ducati ก็ได้ออกมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดเองก็ได้เปิดตัวปีศาจยักษ์อย่าง Diavel วี โฟร์ สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งรูปร่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก ทำให้ตัวรถนั้นมีความน่าสนใจไม่น้อย ตั้งแต่เปิดผ้าคลุมออกมา มาดูที่ในเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่า เครื่องยนต์นั้นจะเป็น วี โฟร์ Turismo ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซีซี ที่ได้รับการอัปเดตมาจาก Desmo Sedici Stradale วี โฟร์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง โดยแรงบิดที่ทรงพลังจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่เวลาไม่ถึง สาม วินาที และมีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้า และสามารถทำแรงบิดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเครื่องยนต์นี้ยังสามารถจัดการขยายสำหรับ สอง กระบอกสูบได้อย่างตามต้องการ เพื่อลดการสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิง และการปล่อยมลพิษ เมื่อวิ่งด้วยความเร็วต่ำ และเมื่อหยุดรถ ถ้าหากจะพูดให้เข้าใจก็คือการลดทอนของเครื่องยนต์ในรอบต่ำนั่นเอง ระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้าหรือว่าโช้คหน้ามีขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้ และโช้คหลังนั้นเป็นแบบโช้คเดียว สามารถปรับได้เต็มรูปแบบเช่นเดียวกัน คาลิปเปอร์เบรกจาก Brembo Stylema ดิสเบรกด้านหน้ามีขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักโดยรวมของตัวรถไม่รวมของเหลวอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งเบากว่า Diavel หนึ่งสองเก้าศูนย์ เอส ไปถึง สิบสาม กิโลกรัม และในส่วนอื่นๆที่ทาง Ducati ได้รับการปรับแต่งเพิ่มเติม ก็จะมีในส่วนของเบาะที่สูง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร หรือว่า สามสิบเอ็ด นิ้ว มาพร้อมกับที่พักเท้าผู้โดยสารแบบพับได้ ซึ่งไม่ได้โดดเด่นอะไรพิเศษมากนัก แต่ว่าจะมาพร้อมกับที่จับของผู้ซ้อนแบบซ่อน ซึ่งดูดีและเรียบเป็นระเบียบเรียบร้อย และยังมีครอบเบาะท้ายเวลาขับขี่คนเดียว แฮนด์จับสูงเพิ่มความสบายของผู้ขับขี่ ซึ่งทาง Ducati เองจะเน้นความสบายให้ผู้ขับขี่เป็นค่อนข้างมาก และฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจของ Ducati Diavel วี โฟร์ คันนี้ จะมาพร้อมกับจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว พร้อมกับการเชื่อมต่อมัลติมีเดียและบลูทูธ การนำทางแบบ Turn by Turn ซึ่งจะมีให้บริการเป็นอุปกรณ์เสริม โดยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม โหมดการขับขี่ถึง สี่ โหมด ได้แก่โหมด Sport Touring Urban และโหมดฝน และภายในโหมดเหล่านี้ยังมีปรับระดับค่าของ เอ บี เอส เมื่อเข้าโค้ง และก็ยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Traction Control Wheelie Control ซึ่งสามารถปรับระดับได้อย่างละเอียด คุณสมบัติอื่นๆที่รวมไว้ได้แก่ Cruise Control Launch Control และ Ducati Quick Shifter ที่มีทั้งขึ้นและลง ก็ได้ให้มาด้วยเช่นกัน และถามว่ามีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมหรือไม่ ทาง โอ เอ็ม อี Ducati ก็มีให้เลือกจัดสรรเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น Crash Bar ป้องกันเครื่องยนต์ ที่ทั้งเป็นแบบอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ พนักพิงของผู้ซ้อน กระเป๋าเก็บสัมภาระ ฝาครอบไทเทเนียม และท่อแต่ง รวมไปถึงคลัตช์แห้ง ก็สามารถ add เพิ่มเติมก่อนที่จะส่งถึงมือได้ด้วยเช่นกัน และสำหรับ Diavel วี โฟร์ สองพันยี่สิบสาม นี้จะมีวางจำหน่ายถึง สอง สี ได้แก่ Ducati Red และ Touring Black และเนื่องจาก Ducati ได้จำหน่ายรถไปทั่วโลก อุปกรณ์และข้อมูลจำเพาะอาจแตกต่างกันไปตามภูมิภาค สำหรับข้อมูลที่แม่นยำที่สุดเกี่ยวกับราคา และความพร้อมใช้งานของ Diavel วี โฟร์ สองพันยี่สิบสาม ก็ต้องรอจากศูนย์บริการตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านเพื่อนๆนั่นเอง ซึ่งในสหรัฐอเมริกา ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยแล้วจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ในขณะที่ราคาของแคนาดาจะอยู่เริ่มต้นที่ สามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท และจะเริ่มเข้าสู่ตัวแทนจำหน่ายในต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับ Diavel วี โฟร์ สองพันยี่สิบสาม ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะจากกันไป พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาร์สรายงาน สวัสดีครับ